สวัสดีครับเพจหมอยางคอมปาวด์ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการแปรรูปยางพาราและยางสังเคราะห์เป็นผลิตภัณฑ์ยางนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ราคายางพารานะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นแหล่งหลักนะครับในการผลิตยางพาราหรือว่ายางธรรมชาติ ให้กับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่แปรรูปไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยางล้อนะครับ อุตสาหกรรมอุปกรณ์การแพทย์พวกถุงมือยาง อุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นยางนะครับ ถือว่าประเทศไทยเป็นผู้ผลิต ยางธรรมชาติเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับก็ว่าได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ ผมจะมาพูด ราคายางพารานะครับแนวโน้ม ในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มหรือลดนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับ ก็ด้วยการที่ผม ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมยางนะครับเป็นเวลาหลายปีนะครับ รวมทั้ง ที่บ้านก็มีสวนยางเพราะฉะนั้นเราจะ เป็นคนที่รู้ราคาตั้งแต่ต้นน้ำเรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่า ราคายางพาราเนี่ย ของชาวสวนจะแปรผันโดยตรงกับต้นทุนของโรงงานอุตสาหกรรมที่แปรรูปนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสองอย่างจะสัมพันธ์กันเพื่อง่ายก็คือราคาที่ชาวสวนได้กับราคาของต้นทุนโรงงานอุตสาหกรรมที่แปรรูปยางครับ มันจะแปรผัน ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ราคา ผมจะคุยว่าอีก 4 ปีนะครับจะเป็นยังไงแนวโน้ม จากการวิเคราะห์ของผมนะครับก็คือปี 2023 2024 เนี่ยราคายางเนี่ยก็จะยังทรงๆอยู่นะครับ แต่ก็จะเพิ่มขึ้น นะครับในช่วงปี 2025 26 27 นะครับเนื่องจากว่า สถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันเริ่มซาลงเพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ซึ่งใช้ยางพารา เป็นปริมาณที่เยอะนะครับก็จะเริ่มมีรถ อย่างที่เห็นแหละจะมีรถรุ่นต่างๆออกมาเยอะนะครับจะเป็นรถไฟฟ้าก็ดีรถน้ำมันก็ดีเพราะฉะนั้น แนวโน้มในการใช้ยางพาราของอุตสาหกรรมยางล้อนะครับ ผมคิดว่าจะเริ่มเพิ่มขึ้นในปี 2025 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น แนวโน้มราคายางพาราก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับทรงกับเพิ่มนะครับ ผมดู จากสถานการณ์แล้วเนี่ยก็คือไม่น่าจะลดในช่วง 4 ปีข้างหน้านะครับ เพราะแนวโน้มราคายางพาราก็คือจะมีทรงแล้วก็เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะครับ จากประสบการณ์ที่ทำสวนด้วย แล้วก็เป็นนักเคมีในอุตสาหกรรมยางนะครับ เป็นคนออกสูตรยาง แปรรูปยางเป็นสินค้าด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น แนวโน้มยางพาราดีนะครับ ผมมองว่า ก็คือมีทรงกับเพิ่มในช่วง 4 ปีข้างหน้านะครับผม ก็ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกด ถูกใจนะครับ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ ดูคลิปอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ โรงงานอุตสาหกรรมยางนะครับ เกี่ยวกับ ยางพาราตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึง ปลายน้ำก็คือการแปรรูปเป็นสินค้ายางนะครับ โอเคก็เพจหมอยางหมอยางคอมปาวด์ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ